สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาว่าเบิ่งครับ เฮ็ดกับข้าวสู่กันกินแลงครับ นี่ มืดๆ นี่ กำลังส่ายข้าวครับ กำลังส่ายข้าว บ่มีหม่องส่ายใส่ก็ส่ายใส่หวดนะครับ วิถีชีวิตคนกรุงเทพฯ บ่มีหวดครับ บ่มีหยังก็ล่ะ บ่มีโบม
มีโบม
สมัยก่อนเพิ่นเอิ้นโบมเนาะ
มีโบม
บ่มีโบมส่ายข้าว ครับ หลาน
หลานก็
กวนอยู่นี่ล่ะนี่ หลานเป่าๆ จะไปไหน
มา มา
ครับ เฮ็ดกับข้าวสู่กันกินนี่ครับ นี่ มักกระดูกหมูไว้ถ้าทอดครับ นี่ เฮ็ดกับข้าวกินแลงครับ
เก่ง เก่ง เก่ง
กับข้าวกินแลงก็นี่ครับ โอ้ย มืด แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มครับนี่ แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม มืดแน่ครับ ถ่ายค่ำๆ นี่ครับ นี่ครับ อ้าว ปิดไว้ก่อน นี่ ต่อไปก็สิทอดหมู กระดูกหมูครับ โอ้ย หลานก็อยากหิวข้าวแล้วครับ กินข้าวเปล่าไปก่อน เอาข้าวโรยเกลือปะ ข้าวโรยเกลือหรือเปล่า โอ้ย แซ่บ แซ่บหลาย โอ้ย ข้าวเปล่าๆ ก็แซ่บ หลานก็เลย ครับ สองตายายเฮ็ดกับข้าวสู่กันกินครับ
เนี่ย
อร่อยไหม อร่อยไหม ข้าวเปล่าเด้อ แซ่บหลายบ่
คักกว่าสาวหน่อย
ไปกินไว้ไทยที่เปิดเลย
แซ่บบ่เข้า ร้อน
ร้อนก็เป่าก่อน ร้อนนะ
นี่เด้ นี่เด้
ร้อนก็เป่าก่อน ให้ย่าเป่าให้
ไหนอะ ร้อนที่ไหนอะ ยุงกัด
โอ้ มาเบิ่งก็กดไลค์กดแชร์ให้เด้อครับเด้อ มือใหม่ มือใหม่ ว่าแต่หัดเฮ็ด เห็นบ่นี้เฮ็ดก็เฮ็ดนำเพิ่นไป
ก็ของนั้นของนี้ อย่าเดินไปตามย่า มานี่ มานี่ มานี่แล้ว
อย่า อย่า
อย่า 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 ยังไม่สุกเลยนั่น
ข้าวรอเลยมา
ยังไม่สุก ยังไม่สุก กินข้าวรอ กินข้าวรอ
ข้าวรอเลย ซื้อหวยอะไรดี
กับยังไม่เสร็จ กินข้าวก่อน กินข้าวรอก่อน พูดสิเสียงดวง <laughs> เสียงดวงนะครับเด้อ ผู้สิเสี่ยงดวงกับเสี่ยงดวงอยู่ มัน นี่ก็กล้องก็บ่เห็นครับนี่ นี่ แกงหน่อไม้ส้ม แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มครับนี่ เดี๋ยวกินแลงครับ เฮ็ดมืดเนี่ย เลิกงานค่ำก็มาเฮ็ดมืดๆแล้วครับ โอ้ หอมครับ แซ่บแท้เลยนะ เห็นบ่ล่ะครับ มันคือมืดแต่บ่ ไฟก็บ่มี
เฮ็ดตรงๆ ก่อน เฮ็ดให้มันตรง
นี่ก็ดี อันนี้ที่ทอดครับ กระดูกหมู นี่ก็ทอด นี่ครับคุณ บรรยากาศ <laughs> หลายครอบครัวครับ หลายครอบครัวพุ่น เบิ่งเอา <laughs> เป็นห้องๆ ไป ห้องแถว ห้องบ้านพักคนงานครับ ครับ ก็เอาไว้ส่ำนี้กันเด้อครับเด้อ บ่มีหยังถ่ายให้เบิ่งก็เบิ่งนี่แหละครับ คลิปที่ 2 สวัสดีครับ ช่องเภา เต่าทองก็กดไลค์กดแชร์ให้นะครับ